ในปัจจุบันนะครับมันมีตัวละครที่ใช้ธาตุไม้อยู่เพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้น ก็จะมีไทนาริ โคเล่ และก็ตัวเอกของเรานักเดินทางหรือ Traveler นั่นเอง ซึ่งผมต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าโดยปกติเนี่ยนักเดินทางของเราจะเป็นตัวละครที่ถูกทิ้งอยู่ใน ID แทบตลอดเวลา เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครหยิบตัวละครนักเดินทางมาเล่นเลย เพราะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างครับ บางคนก็มองว่ามันไม่ค่อยเก่งบ้าง บางคนก็มองว่าความสามารถมันอยู่กับทีมส่วนใหญ่ได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่านักเดินทางธาตุไม้เนี่ยเป็นธาตุที่ดูน่าใช้กว่าที่ผ่านๆมามากๆ ซึ่งมันน่าใช้ยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเองนะครับ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูก บริการไว ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile Genshin Impact ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยส่วนมากนะครับตำแหน่งของนักเดินทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็ตาม เขาจะสามารถเล่นได้หลักๆอยู่ 2 ตำแหน่งก็คือ Sub DPS ไม่ก็ Support ไปเลย ซึ่งจุดที่นักเดินทางธาตุไม้มันมีความน่าใช้เนี่ยมันจะมีเหตุผลหลักๆอยู่ 2 ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกก็คือเรื่องความสามารถ ส่วนตัวนะครับผมมองว่านักเดินทางธาตุไม้เนี่ยมันมี skill ความสามารถที่ค่อนข้างหลากหลาย ใช้ง่ายแถมมีประโยชน์ในหลาย ๆ ทีมด้วย ในส่วนของ skill ธาตุเนี่ยจะเป็นการทำ damage เป็นธาตุไม้ไปข้างหน้า อารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับ skill ธาตุของเคยะเลย แต่มันจะต่างกันแค่ธาตุเฉยๆ ในส่วนของ ulti นักเดินทางเนี่ยจะเป็นจุดเด่นหลักๆ ของนักเดินทางธาตุไม้เลยก็ว่าได้ โดยเมื่อเรากด ulti ไปเนี่ยมันจะเป็นการวางเหมือนกับดอกบัวอยู่ที่พื้น และดอกบัวเนี่ยมันจะทำการตีศัตรูแบบสุ่มภายในรัศมีเป็นเวลา 12 วิ โดยรวมก็คือ ulti ของนักเดินทางเนี่ยมันสามารถแปะธาตุไม้ได้ต่อเนื่องแถมเป็นวงกว้างด้วย แต่ว่าจุดพิเศษของดอกบัวอันนี้เนี่ยก็คือมันสามารถผสมกับธาตุอื่นได้ด้วยครับ โดยมันจะสามารถผสมได้ทั้งหมด 3 ธาตุ นั่นคือธาตุน้ำ ไฟฟ้า แล้วก็ไฟ และการผสมแต่ละธาตุเนี่ยมันจะทำให้ ulti ของนักเดินทางเนี่ยมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันออกไปด้วย โดยการผสมกับธาตุน้ำเนี่ยมันจะทำให้ดอกบัวมีระยะการโจมตีที่ไกลขึ้น แถมยังทำให้การโจมตีของดอกบัวเนี่ยโจมตีโดนศัตรูได้เป็นหมู่ด้วย ต่อมาก็คือการผสมกับธาตุไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้ดอกบัวสามารถโจมตีศัตรูได้ไวขึ้นกว่าเดิมมากๆ การผสมแบบสุดท้ายก็คือการผสมกับธาตุไฟนั่นเอง การผสมกับธาตุไฟเนี่ยจะทำให้ดอกบัวมันระเบิดตัวเองทิ้งทันที และก็จะทำ damage เป็นวงกว้างด้วย ซึ่ง damage โดยรวมของดอกบัวเนี่ยมันก็ถือว่าแรงใช้ได้เลย เพราะว่าตัวคูณเนี่ยมันสูงมากๆ แต่ว่าถ้าใครเห็นในคลิปของผมและมันดูแบบเบาๆผิดปกติเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า ulti ของผมมันเพิ่งอัพมาแค่3เลเวลเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเราผสมกับธาตุอื่นไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาอีกธาตุหนึ่งมาผสมซ้อนกันได้ อารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับการดูดซับของธาตุลมนั่นแหละ ซึ่งความสามารถโดยรวมเนี่ยมันถือว่าดีมากๆ เพราะว่าสกิลธาตุมันใช้ง่ายมากๆ cooldown ก็สั้น แถมให้อนุธาตุมาค่อนข้างพอดีด้วย ulti มันก็เป็นการแปะธาตุไม้เป็นวงกว้างแบบต่อเนื่องทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่เปิด combo เกี่ยวกับธาตุไม้ที่น่าจะดีที่สุดในเกมณตอนนี้เลยก็ว่าได้ และในส่วนของ ulti ที่มันเป็นดอกบัวเนี่ยมันก็สามารถผสมกับธาตุอื่น เพื่ออัปเกรดความสามารถของตัวมันเองได้ด้วยทำให้มีรูปแบบการจัดทีม การจัดของและก็การเล่นที่หลากหลายมากๆ ผมเลยค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับนักเดินทางธาตุไม้มากๆ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยมันไม่เคยเป็นตัวละครที่น่าใช้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เหตุผลที่ 2 ที่ตัวละครตัวนี้มันดีเนี่ยเป็นเพราะว่ามันแจกฟรีครับ อย่างที่รู้ครับว่าตัวละครนักเดินทางเนี่ยมันเป็นตัวละครตั้งแต่เริ่มเกมเลย ทุกคนเนี่ยต้องมีตัวละครตัวนี้อยู่ใน ID ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และที่สำคัญคือตัวละครตัวนี้เนี่ยมันฟรียันกลุ่มดาวเลย ทุกคนเนี่ยสามารถปลดกลุ่มดาวให้กับนักเดินทางได้ถึง C6 แบบฟรีๆจากการเล่นเนื้อเรื่อง และก็การเก็บหินอัพเสา และขอบอกเลยนะครับว่ากลุ่มดาวของนักเดินทางธาตุไม้เนี่ยมันดีมากๆ สรุปเลยก็คือความสามารถโดยรวมมันก็เก่ง กลุ่มดาวมันก็ดี แถมยังสามารถปลดได้ฟรีอีกด้วยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครธาตุไม้ที่ดี และเป็นมิตรกับผู้เล่นสายฟรีอีกด้วย อ่ะสำหรับใครที่เคยเล่นตัวละครนักเดินทางธาตุไม้มาก่อน และอยากจะแชร์ประสบการณ์การเล่นของตัวเองให้ฟังเนี่ย ก็สามารถบอกต่อหรือพูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย